ลุกก็โอยนั่งก็โอยหลายคนเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นกันนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าวันนี้ผมมีเก้าอี้ที่เจ๋งกว่านั้นครับเพราะว่าลุกก็ cool นั่งก็ cool มันเป็นเก้าอี้ที่นั่งแล้วเย็นสบายต่อให้คุณไม่ได้อยู่ห้องแอร์ก็นั่งแล้วเย็นนั่งแล้ว cool นะครับแถมไม่ปวดหลังด้วยมันคือเก้าอี้จากทางแบรนด์ Bewell นะครับในรุ่น Enfold Cool นะครับตัวนี้แค่ชื่อรุ่นก็บอกแล้วว่ามัน cool มัน cool ยังไงไปดูรีวิวกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเก้าอี้ Bewell นะครับในรุ่น Enfold Cool นะครับก็ต้องบอกตามตรงนะว่ามันเป็นเก้าอี้ที่เรียกได้ว่ามีการพัฒนาต่อยอดมาจากพวกเก้าอี้ ergonomic ปกตินี่แหละ เก้าอี้โดยปกติเวลาที่เรานั่งกันถ้าสมมติใครเป็นคนขี้ร้อนต่อให้อยู่ห้องแอร์เนี่ยเวลาที่เรานั่งนะครับก็จะเจอปัญหาโอ้โห เหงื่อออกเต็มหลังนะครับ เหงื่อชุ่มเลย นั่งแล้วก็รู้สึกไม่มีสมาธิในการทำงานนะครับ แต่เก้าอี้ตัวนี้ครับเขาใช้ผ้าพิเศษนะครับที่เรียกได้ว่ามันโปร่งมากแล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้อย่างนี้เลยนะครับ ดูผมจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ยมันสามารถยืดหยุ่นได้แล้วก็อากาศเนี่ยมันสามารถ flow ได้ทำให้มันไม่รู้สึกร้อนนะครับทำให้มันรู้สึกนั่งได้สบายนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ตั้งแต่ตัวแผ่นหลังตรงนี้ที่รองคอตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับทำให้เวลาเรานั่งแล้วก็สบายมากๆนะครับ แถมบริเวณตัวคอตัวนี้นะครับเขาสามารถปรับระดับได้ค่อนข้างเยอะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เอาไปว่า 12 ข้อนะครับเขาสามารถปรับได้ทั้งหมด 12 ระดับ ก้มได้ ตั้งได้ เงยได้ แอนได้ โอ้โห มีปรับได้แบบเยอะมาก 12 ระดับทั้งหมดนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะรองได้ค่อนข้างพอดีคอ ใครที่แบบว่าตัวสูงตัวเตี้ย อันนี้สามารถปรับได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวเก้าอี้ Bewell ตัวนี้นะครับเขาสามารถรองรับสรีระคนนะครับที่มีความสูงตั้งแต่ 160 จนถึง 190 ได้แบบสบายๆ แล้วก็ขอให้น้ำหนักตัวเนี่ยไม่เกิน 150 กิโลนะครับ เก้าอี้ตัวนี้ 150 กิโลไหว อย่างส่วนตัวผมหนัก 70ถ้าสมมุติมีแฟนหนักสัก 50 นั่งซ้อน 2 คนนั่งสบายนะครับ แต่ถ้าสมมุติบางคนแบบว่าโอ้โหพี่ผมหนักสัก100โล120กิโลก็ยังนั่งได้นะครับ เพราะว่าเขาได้ถึง 150 กิโลเลย อันนี้ถือว่ารับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบริเวณตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยพอผมตัวใหญ่เนี่ยนั่งแล้วมันจะอึดอัดหรือเปล่าพี่ผมแบบมันออกค่อนข้างกว้างอ่ะนึกออกใช่ไหมบางทีเราไม่ได้หนักแต่ว่าเราเล่นกล้ามมาตัวเราใหญ่ตัวนี้นะครับ ความกว้างของเขาเนี่ยอยู่ที่ 52 เซนนะครับทำให้เวลาแบบตัวใหญ่ๆเนี้ยนั่งสบายนะครับ แล้วก็ความสูงตรงนี้อยู่ที่ 60 เซนไม่ต้องกลัวครับว่าตัวเล็กตัวใหญ่นั่งแล้วมันจะนั่งพอหรือเปล่ามันจะนั่งเต็มเปล่าอันนี้เต็มได้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงหลังตรงนี้นะครับเขาก็จะมีที่ด้านหลังนะครับ ซึ่งมันดีมาก ดียังไงปกติผมก็เห็นมันมีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ บางตัวก็จะเป็นหมอนใช่ไหมบางอันก็จะเป็นฟิกแอนขึ้นมา แต่ตัวนี้เจ๋งครับ อันนี้ผมตัวสูงผมก็เลยปรับทิ้งไว้สูง แต่ สำหรับคนเตี้ยเห็นไหมครับ ปรับลงได้อ่ะปรับสูงปุ๊บปรับเตี้ย โอ้ยพี่ ผมรู้สึกมันแอนเกิน ปรับครับอ่ะปรับให้มันยุบลงนะมันก็จะยุบได้ คือดูด้านหน้าอาจจะดูไม่ค่อยออก แต่ถ้าดูตรงนี้ดูได้เลย เห็นไหมครับ มันลงอ่ะดูตรงข้อนิ้วผมนะครับ ตอนนี้จะบีบข้อนิ้วผมแตกแล้วอ่ะอันนี้พอดีข้อนิ้ว เดี๋ยวผมจะให้มันดันครับ นะครับผมบิดฟึบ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 เห็นไหมครับมันก็จะดันออกไปตรงนี้ข้อนิ้วผม กว้างแล้วกว้างเลยนะครับเห็นไหมกว้างเลยแบบกว้างเลยนะครับก็คือสามารถปรับการดันได้ให้มันดันเยอะดันน้อยปรับขึ้นปรับลงตามความสูงของเราได้ก็จะเป็นที่ปรับอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตัววัสดุพวกนี้ไม่ใช่พลาสติกกองแก๊งนะครับหลายคนจะแบบ มันดูเป็นเก้าอี้พลาสติกหรือเปล่าเก้าอี้ที่ดีมันควรจะต้องเป็นเหล็กหรือเปล่าเก้าอี้ตัวนี้นะครับวัสดุเขาเนี่ยจะเป็นตัวโพลิไมร์นะครับกับตัวไนลอนนะครับทำให้มันมีความยืดหยุ่นคือบิดอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวแตกนะครับอันนี้ก็คือมันมีความยืดหยุ่นมีความเหนียวมากๆคือของบางอย่างมันแข็งก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะการที่มันทำเป็นแบบยืดหยุ่นอย่างเงี้ยมันอาจจะรับน้ำหนักได้ดีแล้วก็รองรับ friction ต่างๆได้ค่อนข้างเยอะมากกว่านะครับในส่วนตัวแขนครับตัวนี้เป็นแขนแบบ 3D ก็คือ ขึ้นลงซ้ายขวาสไลด์หลังสไลด์หน้าได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบยางอันนี้ก็คือเป็นยางที่เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยถ้าสมมุติผมไม่ได้อยู่ห้องแอร์แล้วมันเป็นอย่างนี้มันจะหดมันจะแตกไหมเพราะว่าหนัง PU หรือว่าหนัง PVC เนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างสั้น3ปี5ปีแต่เก้าอี้ตัวนี้ผม confirm การันตีว่า3ปี5ปียังใช้งานต่อได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะตัวนี้อันนี้นุ่มมาก ถ้าคุณดูดีๆนะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นสันขึ้นมา มันจะเป็นสันขึ้นมาเพราะว่าเอาไว้รองรับน่องด้านซ้ายน่องด้านขวานะครับจะรองรับน่องซ้ายน่องขวาตรงนี้จะเป็นสันขึ้นมาทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกมันค่อนข้างสบายมากๆนะครับผมถามว่าสบายยังไงเดี๋ยวผมขอลองนั่งแล้วกันชมเฮบ อุ้ยเก้าอี้ตัวนี้ก็สวยมันรุ่นอะไรเนี่ยพี่ตัวนี้แอบบอกนิดนึงตัวนี้คือตัว Frozen นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ต่ำลงมาจากตัวนี้ถามว่าคล้ายกันไหมคล้ายกันเลยตรงนี้รองรับคอได้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีบริเวณที่ดันหลังนะครับก็สามารถปรับขึ้นลงได้เช่นเดียวกันแต่ว่าเขาจะไม่สามารถแบบเลือกว่าดันเยอะดันน้อยอันนี้ก็ไม่ได้ก็คือการปรับแต่งจะน้อยกว่าแต่ก็ราคาถูกกว่าผมยังไม่ได้บอกราคาเลยนะตัวนี้ไม่ถึงหมื่นนะครับราคาอาจจะอยู่หลักพันปลายๆเกือบหมื่นนะครับก็แล้วแต่ช่วงลดราคาส่วนตัวที่วันนี้ผมรีวิวอ่ะก็จะเป็นราคาหมื่นต้นๆประมาณ 12,000 13,000แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับถามว่า feeling ต่างกันไหมอย่างแรกเลยการนั่ง ตัวนี้นุ่มแน่นตัวนี้จะนุ่มมากกว่านะครับตัวนี้จะนุ่มมากกว่าแล้วก็เขาจะไม่มีตัวสันกลางนะครับทำให้เวลาที่นั่งเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบนั่งเอียงซ้ายนั่งเอียงขวาเจ้าตัวรุ่น Frozen ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับแต่ถ้าสมมติคุณเป็นคนที่นั่งสรีระได้แบบ ตรงอย่างนี้ตลอดนะครับเก้าอี้ตัวนี้ตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่าเขามีการล็อกต่างๆเอาไว้เขามีการทำนูนตรงนี้เอาไว้เรียบร้อยนะครับทำให้เวลานั่งเนี่ยมันรู้สึกสบายมากกว่าเดี๋ยวผมขอเก้าอี้ตัวนี้ออกไปก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ เมื่อกี้บอกไปเรียบร้อยแล้วที่สำคัญเลยก็คือเจ้าตัวนี้มันสามารถปรับแบบขยับเดินหน้าเดินหลังได้ด้วยนะครับเขาจะมีตัวปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับเพียงแค่เรายกแล้วเราก็ดันนะครับเบาะมันก็จะขยับได้อันนี้ผมก็นั่งสบายแล้วผมเป็นคนขายาวนะครับอย่างเมื่อกี้นั่งไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติเป็นคนขาสั้นคุณก็กดแล้วมันก็จะเด้งกลับซึ่งอันเนี้ยผมก็จะล้นนะครับเห็นไหมมันจะล้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าขาคุณสั้นขาคุณยาวถ้าขาคุณยาวก็ปรับออกแล้วก็นั่งประมาณนี้มันจะต้องลองพอดีตรงนี้ถึงจะนั่งสบายนะครับอันนี้ก็ นั่งสบายชิลแถมการปรับได้เยอะ ตัวนี้สามารถปรับได้เวลาที่ผมเอนอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็แกว่งไปมาฮึบล็อก เรียบร้อย ฮึบ อ่ะปลดล็อกปึ๊บอ่ะผมขอแค่ครึ่งเดียวล็อก เรียบร้อยครับอ่ะผมขอตั้งตรงครับ แล้วก็ล็อก เอนไม่ได้ อันนี้คือทุกอย่างการปรับมัน smooth มาก มันใช้เหมือนระบบสลิงสักอย่างหนึ่งครับในการดึงสลัก อันนี้ก็ทำให้รู้สึก feeling ลื่น smooth มากๆนะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของตัวฝั่งตัวนี้ครับเขาก็จะมีปุ่มปรับอีกหนึ่งปุ่มนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเอาไว้ปรับระดับความสูงนะครับ อันนี้เตี้ยละ แล้วก็ชวบ ปกติอ่ะจะปรับสูงต่ำอ่ะ โอ้อยู่ตรงไหนควานหาไม่เจอ มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละมันจะรู้สึกลึก แต่นี้คุณจะปรับเตี้ย คุณไม่ต้องไปอะไรมากครับปุ๊บแค่นี้จบใช้สลักตรงนี้มันนุ่มมากทุกอย่างมันนุ่มมันนิ่มมันรู้สึกลื่นนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ในการปรับก็จะมีตัวหมุนปรับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถหมุนปึ๊บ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 พอผมหมุนมาหน้าสุดนะครับ การที่แบบผมจะพิงเดี๋ยวปลดล็อกก่อน อันเนี้ย มันก็จะรู้สึก ตึงมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าสมมติผมคลาย ตึ๊ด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 นะครับ อันนี้ก็คือจะรู้สึกนั่งแล้วก็เหวงไปเลย นั่งแล้วก็เด้งไปเลยนะครับ นั่งแล้วก็เด้งไปเลยเอ้ยอันนี้ก็ตามนั้นนะครับผมก็รู้สึกว่ามันนั่งได้แบบ smooth มากๆ แล้วก็เรื่องของความทนทานก็เขารับประกัน 3 ปีเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้นะ เป็นเก้าอี้ของแบรนด์ Bewell ก็เหมือนยี่ห้อโต๊ะเนี่ยแหละ โต๊ะเนี้ยหลายๆคนก็ได้เห็นผมใช้งานแทบตลอดเลยนะ เวลารีวิวอะไรต่างๆ ก็แบรนด์ Bewell ทนมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นการการันตีอีกหนึ่งอย่างแล้วกันโต๊ะ Bewell ผมใช้งานอยู่ 2 ตัว ยังใช้งานได้ปกติ เก้าอี้ bewell บ้านผมก็มีอยู่ 2 ตัว ก็ยังใช้งานได้ปกติจากที่ผมได้รีวิวมา ผมก็ไถๆเขายึดๆเขาใช้งานต่อเนื่องมาก็ไม่มีพังนะ เพราะว่าออฟฟิศผมก็มีพนักงานเขาก็นั่งวนใช้อะไรต่างๆ ก็ใช้งานได้เป็นอย่างดี ดังนั้นไม่ต้องห่วงวัสดุเหมือนพลาสติก แต่มันไม่ใช่พลาสติกครับ มันเหนียวและทนมากไม่แตกง่ายๆ และความเจ๋งอีกหนึ่งอย่างที่เขาใช้วัสดุตัวนี้นะครับ ก็คือตัวล้อนั่นเอง ลองสังเกตไหมผมเลื่อนไปมาเนี่ยไม่มีเสียงอะไรเข้าไมโครโฟนเลยนะครับเนี่ยผมเลื่อนแล้วมันลื่นมากอ่ะผมจับปุ๊บ อ่ะผมไถปุ๊บ โอ้โหโอ้โหลื่นไปลื่นไปลื่นแบบลื่นมากนะครับคือตัวนี้ล้อมันจะค่อนข้างเงียบพอเขาใช้วัสดุตัวนี้ทั้งเงียบแล้วก็ลื่นนะครับทำให้เวลาที่คุณจะลากไปไหนมาไหนเนี่ยเพื่อนร่วมงานของคุณไม่บ่นแน่นอนว่าเฮ้ยเลื่อนอะไรเก้าอี้เสียงดังเหลือเกินรำคาญเอ็นเอียงแล้วก็ออดแอดออดแอดออดแอดอันนี้ไม่มีแน่นอนถามว่ามันจะเงียบแบบ0เดซิเบลไหมไม่มันจะมีรอยต่อ อ่ะอันเนี้ยมีเล็กน้อยแต่ถ้าสมมุติคุณนั่งแบบปกตินะครับเหมือนคนนั่งเล่นคอม เอ็นอย่างเงี้ยตืด อันเนี้ยไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับไม่มีเสียงอะไรเลยก็นั่งเล่นได้แบบสบายๆขึ้นอยู่กับความถนัดความชอบของแต่ละคนนะครับก็ลองดูแล้วกันตัวนี้ประมาณ 12,000 13,000นะครับแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นส่วนตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Frozen นะครับก็ราคาจะประหยัดลงมาอยู่ไม่เกิน 10,000 บาท ปรับแต่งเนี่ยก็คล้ายๆกันก็คือขึ้นลงได้ บิดได้ ไถขึ้นไถลงได้นะครับผมแล้วก็ผ้าตัวนี้ก็โปร่งมากเอาจริงๆใครที่เป็นคนขี้ร้อนแล้วอยากจะหาเก้าอี้สักหนึ่งตัวนะครับเป็นคนตัวไม่ใหญ่มากผมแนะนำตัว Frozen ตัวนี้นะครับเป็นคนตัวค่อนข้างใหญ่ผมแนะนำตัว Enfold ตัวนี้นะ Enfold Cool นะครับแต่ทั้ง2ตัวเนี่ยนั่งได้สบายแล้วก็เย็นใครที่อยากนั่งแล้ว cool ลุกก็ cool จัดไปครับเก้าอี้ Bewell ซีรีส์ cool เอ๊ะมันใช่ซีรีส์หรือเปล่า <laughs> แต่เอาเป็นว่าไม่ร้อนแน่นอน ส่วนใครที่แบบว่าอยากจะไปลองนั่งจริงๆจริงๆ Bewell เนี่ยเขาก็จะมีช็อปโชว์รูมต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดใต้ description ไว้ให้แล้วกัน หรือว่าผมขึ้นให้ตามนี้เลยช็อปโชว์รูมของทาง Bewell นะครับ หรือตามงานแฟร์ต่างๆ Bewell ไปออกบ่อยนะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าให้ไปลองหานั่งก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมเยอะ แต่ถ้าผมบอกว่ามันดีคือมันดีจริงๆนะครับ ตัวนี้คือดีแบบ the best มาก เพราะส่วนตัวผมเนี่ยเก้าอี้ gaming ถ้าใครหลายๆคนลองสังเกตนะครับในบ้านผมผมไม่เคยใช้งาน ผมแทบไม่ได้ใช้งานเก้าอี้ gaming เลย ใช้กันแต่เก้าอี้สุขภาพทั้งนั้นนะครับ เพราะว่านั่งแล้วมันสบายจริง นั่งแล้วมัน save หลังจริงนะครับ มันทำให้รู้สึกนั่งทำงานได้ตลอดทั้งวันมากยิ่งขึ้น แล้วก็มันเป็นการลงทุนกับสุขภาพของเรานั่นเองนะครับ ก็ฝากกันไว้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ XVT ขอตัวลาไปก่อนใครที่แบบว่าอยากจะหาเก้าอี้ cool ๆลองดู Bewell ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เล่นเกมต่อแล้วนั่งอีกสัก 18 ชั่วโมง